สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนมาพอกันกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มากับบ่าวโบ
บ่าวโบครับพี่น้องครับ
เออมากิน
อยากกินข้าวนำบ่าวทอง
แมนบ่ได้กินข้าวนำกันโดนเลยเด้อพี่น้อง มามา
แอบจ้องแอบมองเบิ่งว่าเพิ่นกินหยังกินมื้อนี้แนวแซ่บยังมากินเด้
มื้อ อ่ามื้อนี้ได้ไอ้ไก่
ไก่
อืมไก่ใต้น้ำใส่ผักบุ้งพี่น้องเคยกินบ่
โอ้
อันนี้ซื้อไก่เข้ามาเมื่อวานตัวนึง ซื้อมาเป็นโตมาเชือด
ไก่ตัวนึงเลยซ้ำนี่บ่
แม่น
โอ้
แบ่งกันกับแม่บ้าน มามาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องกินเพื่ออยู่
เอากินนะกิน
ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด
ครับผม
ติดตามหน่อยเด้อแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้องมา
ครับ ครับ
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างหิวแล้ว
เอากินได้
ลุยเอา
สนับสนุนบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณาครับพี่น้องครับ
มานำ มีแต่อย่างเดียวพี่น้องแจ่วก็บ่มีมามาเอาไหมบ่โบ
เอากินเอากินได้ข้าวเหนียว เคยมีบ่แบบนี้ไผเคยกินเอาพี่น้องเอ๋ย
นี่ จำน้ำก่อน
ข้าวเจ้าสิคืออยู่
อืม
โอ้
คักคือกัน
เอาเด้อพี่น้องขออนุญาตครับ
มามา
อันนี้แม่นบักพริกอันผักบุ้ง
อืม
เจ้าคิด
แม่บ้านเขาเฮ็ด จ้าเขาเฮ็ดจั่งใดกินไปเลยพี่น้องเอ้ย
แจ่วเอือก
พอแล้วมื้อแล้ววัน
อืม
พวกเขาคือแข็งใช่ปะ
ข้าวแข็ง
นี่เขาวางไว้ข้างล่างพี่น้อง เขาเอามาให้เลย
อืม
ผมมามันเอามาให้
โอ้
จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยของกินของอยากก็ได้ กินไปพอแล้วมื้อละวัน
อืม
พอมีแห้งคือเบียร์สู้งานพี่น้อง
จำแต่น้ำ
กินตอนไหนสิ
อืม
ตอนมันกินแล้วมันสิบ่
เกรงใจ
มันสิบ่เบิด
ตอนเกรงใจ
อืม เก่งจะน้อยหนึ่งมันกินแต่น้ำมันก็บ่แม่นแนวเด้อ
เคยไหมเคยไหมพี่น้องเอ้ย กินขึ้นอยู่บ้านหน่อยเนาะ
อืม มีไผเคยกินพี่น้อง ไก่ใต้น้ำใส่ผักบุ้งว่าซั่น
มันก็เข้มเนี่ย
อืมก็ว่าอยู่
เข้มบ่
แต่ว่าจมหลายบ่ได้เด้พี่น้อง
อืม
จมหลายจักหน่อยเพิ่นไอ้แม่บ้านเพิ่นสิบ่บ่เฮ็ดให้กิน
อ๋อ
กินไปซั่นล่ะ
อืม อืม
ตำแจ่วเค็มเค็มบ่อดกิน
ฮะ
อดกินซื่อๆกันว่ายันยันโดนด่า
แกงจะบ่จัก
เค็มคัก
แซ่บอยู่เด้อ
อืม
ต้มไก่เนี่ยก็ ถือว่าเป็นเมนูก็สุดยอดเลย
อืม ของแซ่บแล้วเนี่ย เบิดแซ่บละบ่มีแนวอื่นที่เปรียบเทียบไก่ กินได้ตลอด กินได้เสมอ คันบ่กินไก่ก็บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย
ไก่ก็ถือว่าถือสุดเนาะ
แม่น
เอ้าหนังไก่ก็แซ่บอยู่ ดีดหูดีดตากัน อือ เอ้า
อืมก็เอาจังนี่เขา
อืมเอ้าสูงสูง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอ่อนไหมอยู่ข้างล่างอ่อนเขา
อืม
อันนี้มันเป็นไก่พันธุ์แบบว่าเขาเลี้ยงเอาไข่มันนะมั้ย
อืม
ไข่มันเบิดไข่มันเบิดมันคาโจม
หยับ หยับ
อืมหนัก
อืม
ลักษณะเขาเลี้ยงอะเขาเลี้ยงแบบใบเลี้ยงหัวอาหารเด้ เขาเปลือก
โอ้
หยาบเนาะ
หยับลง โอ้
ช่วงนี้ ช่วงนี้บ่บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเฮ็ดอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย
ตรงไหน
พวกอยู่ข้างห้อง บอกกันลำบากหน่อย เปิดเพลง
อ๋อ คือวางกัน
อืม กินซุ่มแซวกัน ฮึมฮึมอยู่ ก็เลยเกรงใจเขาก็เลยบ่เฮ็ด
อืม ข้าวเหนียว
อืม
ต้มไก่คือบ่ โอ้ยเนาะ
เสียดายบ่มีแจ่วเนาะ นี่มีใส่นำเลย
อืม
ใส่อัน กินเบิดข้อยบ่ให้เหลือใส่ก็กิน บางคนก็บ่กินเด้อ
น้องสิได้ไอ้ ไก่ตัวหนึ่งกันบ่ กินได้จักมื้อ
ไก่หมอ
แม่น
ตัวหนึ่งว่าได้เกือบสามมื้อพุ่นตั่ว
โอ้ คุ้มค่าอยู่
อืม
โอ้ หยาบไปจักหน่อย
ประหยัดอบออม ว่าช่วงนี้นะ
เรื่องไหน
มันมีค่าใช้จ่ายหลาย ค่าใช้จ่ายคือหยัง
อืม
นม
อืม นมหยังแต่กระซ้อยบ่
นมผง
ห่วยเจ้า
กับแพมเพิร์ส
ใหญ่เลยยังใส่แพมเพิร์สบ่
บ่แลลูกมันล่ะ
ว่าใหญ่แล้ว
อาทิตย์อาทิตย์ละ ก็เป็นพันปะเนี่ย
อาทิตย์หนึงเนี่ยตอนหนึ่งอาทิตย์น่ะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยควายนึกเขาบ้าบ่กับเขาใจผิด บ่าวทองใหญ่ปานนี้ยังใส่แพมเพิร์สอยู่ติ
เมื่อละลูก
โอ้
ลูกน้อยพี่น้อย
ก็ว่าอยู่ซื้อนมห่วย กินให้หยังนมมันจะใหญ่แล้ว
ให้ลูกน้อยกิน แฟนเพิร์ด
อืม อืม
อาทิตย์ละกล่องนะ
โอ้
เกือบบ่พอ กล่องหนึ่งจอมเท่าไหร่ไอ้ กล่องแบบอันนั้นนะ สี่ร้อยกว่าบาท แล้วก็นมอีก
อืม
นมกับนมอันนั้นด้วยนมนมจืด เจ้าคือเอิ้นนมอย่างอะ
อืม
ไอ้ ยีแลกหรืออิหยังนี่แหละ
ซีรีแลก
อืมซีแลก
อืม
แป้งกันใช่ไหมเนี่ย กล่องละอาทิตย์ บ่ไหว
โอ้ย
บ่ได้เลี้ยงเองให้ไอ้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงอยู่บ้านมั้ง
อืม มันก็จั่งซั้นแหละ เอามาอยู่นี่มันก็เป็นภาระ ภาระอันนี้ว่าติ ไปไสมาไสก็ยาก
อืม อีกอย่างก็ค่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ไหมก่อน
อืม ลูกกับป๊าบ่ได้ ต้องอยู่ในสายตา
แม่น
ลูกอ่อน งานก็ต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน สิเลี้ยงลูกก็บ่ได้เฮ็ดงาน บ่มีเงินอีกเอ้าจักสิเอาแนวใด
กู้ กู้เขาเอามา
อืม กู้ไผอยู่เนี่ย
ว่า มีกันเด้กี่ดอก
อือ โอ้ กู้เงินเลี้ยงลูกนี่นะ
อืม
โอ้ สมว่าคือพ่อแม่เราเนาะเลี้ยงลูกเจ็ดแปดคนซะก่อน
มัน เนี่ยคือกันแหละ เดี๋ยวพูดรสชาตินิดเดียวแล้วพี่น้องเลย
คือบ่คักบ่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นพ่อแม่บอกให้ฟังเด้อ ซุมหมู่เด็กน้อยขี้ดื้อ
อืม บ่ฟังแล้วนะ พูดรสชาติแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มๆรสชาติ
อืม รสชาติหยัง
รสชาติความเจ็บปวดความเมื่อยล้า ถ้าบ่หาบ่เฮ็ดก็บ่ได้ลูกมันน้อยมันหากินบ่ได้พี่น้อง
เมื่อยก็ต้องใช้ละ อืม
ซ้ำเขาสิใหญ่เนาะ
บ่จะบอกเขาอ้าย
ยังยังอ่ะ
โอ้
กินกินกิน
มีขอมาฟังหมดเลย <laughs> อืม
แวะโดนแล้วพี่น้อย บ่ได้กินข้าวนำกันกินนำกันคือว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืมกินสองคนก็แซ่บ
อืม เสียดายแต่กับข้าวมันน้อย
โอ้อ่ะกินหลาย
อืม
อยู่ในเมืองไทยจังซี่ล่ะ
มีหยังกินไปพี่น้องบ่ได้เลือกเอากับข้าวกับน้ำก็ได้ บ่ได้กินหรูอยู่แพง
ต้มไก่ปากเซ่บ่
อันนี้บ่
อืม
มันก็คันสิว่าจั่งซั้นก็ได้คือกัน
อืม ต้มไก่ปากเซ่เด้อเดี๋ยวพี่น้องมันจะได้มาเบิ่ง
อืม
ว่ามันเป็นแนวใด
เพราะว่าไอ้ ต้มเนี่ย มีหยังก็ใส่ไปเลย ผักหญ้ามีผักหยังก็ใส่ใส่ใส่
ห่วย
ได้เบิดพี่น้อง แซ่บกัน จริงแล้วมันมีผักบุ้งแล้วก็มีผักกาดมันใส่นะเราได้ผักบุ้งมา
คืออยู่ หลากหลายหน่อยเนาะข้อยก็มักเป็นแบบนั้นเด้
อืม
ต้มไก่ปากเซ่
แม่น ต้มไก่ใส่ผักบุ้ง แซ่บคือกัน
เดี๋ยวเป็นทาปากเซ่แล้วได้ ปากเซ่คือเว้นปากเซ่ว่าซั่น
อืม เนี่ยบักเซ่แท้แน่นอนนี่นี่สองคนเนี่ย
อืม
อยู่บ้านโพนงามเด้ออยู่ตรงสนามบินตรงบน เครื่องบินมันลงนะพี่น้องที่เขาเอาเครื่องบินมาจอดนะนั่นแหละอยู่หน้าบ้านเลย
เมืองเก่านี่นั่น
อืม
เมืองเก่าสมัยฝรั่งอยู่
แม่น
ปากเซ่คือหยังผู้ใดฮู้ ที่มาของปากเซ่หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของปากเซ่อยู่หม้องใดผู้ใดฮู้
อืมบอกมา
ก็อยู่ปากแม่น้ำเซนั่นแหละ
แม่น
ที่มีศาลจีนอยู่ศาลหนึ่งแต่ก่อนน่ะ การค้าขายหรือว่าการข้ามเรือมาฝั่งไทยก็สิข้ามอยู่ตรงนั้นแหละ
แม่น
ก่อนหน้าที่เพิ่นบ่ได้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง อ่าจุดเมืองเก่า ดาวเฮือง
แต่ก่อนเขาเขาเอิ้นบักบักแต่ก่อนน่ะ
เขาเอิ้นบัก
อืม
ไทยเอิ้นโป๊ะ
โปะ
เอ้า
อืม เต็มที่แล้วบัดนี้พี่น้อง
อืม
ข้าวก็เบิดอู้แซ่บคักนี่บ่าวโบน้ำกินข้าวนำ
อืม
เบิดเกลี้ยงตับ แต่ว่าตัวนี้มันกินบ่เบิดพี่น้อย
มันหยาบ
เหลือ เหลือสองสามอย่างมันหยาบบ่ไหว อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ครับผม
อิ่มหนำสำราญเอาถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ
อืม
สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเดี๋ยวซองไอ้น้องเขาก็สิอำลาพาจาก
ครับ ครับผม
ส่ำนี้แหละเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครับ
อ่ะ สบายดี
สำบายดีครับพี่น้อง